คือถือว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ อดีตรองนายกอาจารย์วิษณุเครืองาม <coughs> ซึ่งเก็บของออกจากทำเนียบไปได้ไม่ถึงปี จากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเนี่ยนะฮะกำลังจะ comeback กลับมาหรือเปล่า ผมใช้คำว่าหรือเปล่านะฮะเพราะว่า เอ่อตอนนี้อาจารย์วิษณุเองนั้นท่านก็อายุมากแล้วนะครับบวกกับท่านก็ไม่อยากจะเคลื่อนที่ไปมามากเท่าไหร่แล้วนะฮะแล้วท่านก็มีโรคประจำตัวของท่านอันนี้ แต่ว่าคุณเศรษฐาทวีสินนั้นเข้าไปพบอาจารย์วิษณุแล้วก็บอกว่าอยากจะให้มานั่งที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสลคนั่นแหละซึ่งคุณณัฐจารีอนันตสินตอนนี้นั่งเป็นเลขาครม.อยู่วันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยคือมีข่าวออกมาว่าคุณเศรษฐานั้นต้องไปหาอาจารย์วิษณุที่บ้าน เพื่อที่จะ ไปขอคำปรึกษาด้านกฎหมายที่คุณเศรษฐาบอกว่าไม่เชื่อว่าถูกวางยงวางยาน่ะจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาคิดนะฮะไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่ไปหาอาจารย์วิษณุ นะครับเพราะว่ามันเป็นกลเกมทางกฎหมายซึ่งบางทีมันซ้อน มันซ้อนแล้วมันต้องดูหลายเล่ม มันต้องดูมันต้องดูกฎหมายหลายอันมาประกอบกันแล้วจับซ้อนขึ้นมาเป็นก้อนเดียวกันแล้วมาแกะ ว่าตรงนี้คืออะไรทำไมศาลรัฐธรรมนูญถึงบอกว่าตรงนี้เป็นแบบนี้ทำไมมันแปดต่อหนึ่งทำไมมันห้าต่อสี่และทำไมมันหกต่อสามอ่ะมันมีมันมีเหตุผลของมันหมดแล้วไอ้ตัวเหตุผลเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในตัวหนังสือทั้งหลายที่อยู่ในคำวินิจฉัยอันนี้คือต้องเป็นคนที่แม่นและรู้รอบในกฎหมายถึงจะจับได้ว่าตรงนี้ใครทำ คุณพอเข้าใจนะอันนี้คราวนี้มีรายงานว่า ช่วงบ่ายวานนี้ นายกรัฐมนตรีลงนามแต่งตั้งคำสั่งให้อาจารย์วิษณุนั้นเป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือว่าสลคซึ่งผมก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ดูการเมืองมามันไม่มีนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตำแหน่งนี้คือเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นข้าราชการประจำนะครับคุณผู้ชมครับต่างจากเลขาธิการนายกรัฐมนตรีซึ่งอันนั้นคือเป็นข้าราชการการเมืองหมายความว่าอย่างคุณหมอมิ้ง นายแพทย์พรหมินทร์เนี่ยเลขาธิการนายก ถ้านายกไป หมอมิ้งก็ไปด้วยแต่เลขาครม.ถ้ายังอายุไม่ถึงหกสิบก็ไม่ต้องไปไหนก็อยู่ตรงนั้นจนกว่าจะเกษียณอายุราชการก็เหมือนเหมือนกับปลัดกระทรวงอะไรประมาณนี้คือข้าราชการคนหนึ่งซึ่งอาจารย์วิษณุเองก็คือเคยเป็นอดีตเลขาครม.ที่ดำรงตำแหน่งอยู่นานที่สุด แล้วก็เคยเป็นรองเลขาครม.รุ่นเป็นมาตั้งแต่นายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกชาติชายชุนวันนะคุณตั้งแต่ผมอายุประมาณสิบขวบน่ะแกเข้าครม.แล้ว นะฮะประสบการณ์ก็เลยสูงคราวนี้ผมยังไม่ชัวร์นะฮะเพราะเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับธินภพซึ่งธินภพวันนี้ก็ ไป ที่ทำเนียบรัฐบาลมาเพราะว่าวันนี้มีการประชุมกัน ที่นั่นก็ยังไม่ได้มีการ confirm กันแล้วก็มีการคุยกันเรื่องนี้หนาหูมากจริงๆว่าสุดท้ายแล้วอาจารย์วิษณุจะรับหรือไม่เพราะตำแหน่งนี้หนึ่งมันก็ไม่เคยมีแล้วก็ยังไม่มีคำตอบออกมาอย่างเป็นทางการนะฮะอ้าวคราวนี้วันนี้นักข่าวไปถามคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างร่างคำสั่ง อาจารย์วิษณุนั้นก็พร้อมรับหน้าที่นี่คือคุณเศรษฐาบอกไว้นะหลังจากตัวเองเข้าไปพูดคุยมาเรื่องที่ว่าใครแนะนำนั้นตัวเองก็รู้จักกับอาจารย์วิษณุเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วส่วนจะให้มาดูงานด้านไหนขอดูคำสั่งก่อนคือแว่วๆมาว่าอย่างนี้ คงไม่ได้มาที่ทำเนียบหรอก เอาเป็นเรื่องๆไปแล้วคงคือตำแหน่งนี้มันไม่ใช่ตำแหน่งที่มันจะมาบรรจุกันแล้วก็จะมีเงินดงเงินเดือนผมว่าแบบนั้นฮะ น่าจะเป็นการไปขอความการุณาว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับกฎหมายอาจจะขอเวลาท่านเข้าไปเยี่ยมที่บ้านแล้วก็ขอ ขอคำปรึกษา มาเป็นแบบนั้นก่อน คำพูดหาทางเสริมแกร่งรัฐบาลรู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว หากกลัวถูกวางยาคงไม่ชวนมาเป็นที่ปรึกษา นี่ฮะอ้าว ส่วนจะเป็นการสะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยขาดกุญซือทางด้านกฎหมายอย่างแท้จริงที่เป็นแบบตัวจริงเสียงจริงหรือไม่ ลองฟังท่านนายกฮะ
อยู่แล้วครับรู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับถ้ามีการกลัวตัวนี้ก็คงไม่ไปชวนท่านมาครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการทำงานเนี่ยมันก็มีผู้ชำนาญงานแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านกฎหมายในด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราก็หาทางในการที่เราจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลเพื่อมาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
อ่ะเราไปดูเลขาครม.ตัวจริงนะขณะนี้คือคุณณัฐจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าท่านไม่เก่งนะคนจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้ได้นี่ไม่ธรรมดาทุกคนแหละครับอ้าวยอมรับบอกว่าได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเรื่องคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์วิษณุแล้วในที่ประชุมครม.ในวันนี้เพราะว่าท่านต้องเข้าประชุมครม.ทุกนัดส่วนจะได้เห็นอาจารย์วิษณุที่ทำเนียบอีกหรือไม่ต้องรอดูคำสั่งก่อนว่านายกนั้นจะสั่งให้คุณวิษณุนั้นมาปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบหรือเปล่าคราวนี้ก็ต้องเหมือนเดิมตื่นเช้านั่งรถมาทำเนียบตื่นเช้านั่งรถมาทำเนียบจะไหวหรือไม่ส่วนการที่นายกแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน ที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะ ที่โยงมาที่เลขาครม.อาจจะโดนหางเลขด้วย ที่เขาบอกกันว่า ศาลรัฐธรรมนูญนั้นอาจจะมีการเรียกไต่สวนเพิ่มเติมกรณีนี้ซึ่งการเรียกไต่สวนหากเป็นพยานบุคคลที่อาจจะโดนเรียกหนึ่งในนั้นก็จะมีคุณณัฐจารีเพราะว่าคุณณัฐจารีเป็นเลขาครม.รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรี แต่คุณณัฐจารีก็บอกว่าเชื่อมั่นว่าตัวเองชี้แจงได้มีเหตุผลไม่เลือกปฏิบัติไม่สองมาตรฐานลองฟังท่านเลขาดูครับ
สำนักเลขาครม.มีหน้าที่ ในเรื่องนี้ด้วยค่ะก็ก็แต่เราก็เชื่อมั่นว่าเรา ชี้แจงได้ค่ะมีเหตุมีผลชี้แจงได้ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าชี้แจงได้ทุกอย่างที่เป็นข่าวก็เป็นแนวปฏิบัติที่ทำมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ค่ะ เราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแนวปฏิบัติในการ ตรวจคุณสมบัติรัฐมนตรีแต่อย่างใดเราตรวจกับใครเราก็ต้องตรวจกับคนนั้นทุกคน เลือกปฏิบัติไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราตรวจคนนี้อีกคนนึงไม่ตรวจไม่ใช่ ไม่ได้ลำบากใจค่ะ ลำบากใจข่าว
จะได้เจออาจารย์ที่ทำเนียบ อาจารย์วิษณุที่ทำเนียบ
ก็ต้องดูว่าท่านนายกให้สั่งมีคำสั่งให้ท่านมาปฏิบัติหน้าที่จริงหรือเปล่าท่านท่านคงกำลังอยู่ระหว่างตัดสินใจค่ะ
แสดงว่าไม่ได้หนักใจอะไรมากจริงๆเพราะว่ายังมีแอบเล่นมุกลำบากใจข่าว <laughs> อ้าวโอเคเดินหน้ากันต่อไปทั้งนี้ดูเหมือนว่าเรื่องของนายกนั้นยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่ายังมีกรณีที่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนั้นส่งเรื่องไปให้กฤษฎีกาตรวจสอบข้อกฎหมายอันนี้ย้ายมาเรื่องของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ออกจากราชการไว้ก่อนคราวนี้เนี่ยคือพอมีคำสั่งแบบนี้ออกไปปั๊บเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขาครม.นั้นต้องส่งไปถามกฤษฎีกาว่าเฮ้ย ไปเอาคุณสุรเชษฐ์ซึ่งเป็นถึงรองผบตร.ออกจากตำแหน่ง อันนี้ต้องทูลเกล้าหรือเปล่าอ่ะตั้งคำถามเลยแล้วก็ส่งไปถามความเห็นกฤษฎีกาปมปลดบิ๊กโจ๊กออกจากราชการคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่สองจริงๆคณะนี้นี่มีคณะพิเศษด้วยซึ่งอาจารย์วิษณุเองนั่งเป็นประธานนะฮะ เมื่อตรมีคำสั่งตรคือข้าราชการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกจากราชการไว้ก่อนนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องนำความกราบบังคมทูล ตามมาตราอะไรสุดท้ายคุณอ่านกันเอาเองตรงนั้นเล็กๆนะฮะ นั่นหมายความว่าอะไรเอาต่อหากปฏิบัติตามคำแนะนำจะทำให้การพิจารณาสั่งออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมและการนำความกราบบังคมทูลย่อมเป็นไปด้วยความชอบธรรมดังนั้นคราวนี้กลับมาคิดหนักแล้วการเอาบิ๊กโจ๊กออกจากความเป็นตำรวจคือไล่ออกจากราชการในฐานะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น คณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นกลับมาว่าเป็นเรื่องที่ต้องทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ไม่ใช่ว่า เซ็นปั๊บออกเลยไม่ได้ เพราะเป็นตำแหน่งสำคัญถามว่ามีกี่ตำแหน่งล่ะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าถ้าจะทำแบบนี้แล้วต้องทูลเกล้ามันก็จะมีอยู่สามตำแหน่งด้วยกันคือหนึ่งคือตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสองคือจเรตำรวจแห่งชาตินะฮะจเรตำรวจแห่งชาติยศพลตำรวจเอกเทียบเท่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมีสักกี่คนล่ะสี่ห้าคนว่ากันไปก็จะมีตำรวจประมาณสักหกคนนะฮะในแต่ละเซตในแต่ละเซตในแต่ละเซตเนี่ยแหละที่เวลาจะเอาเขาออกจะต้องทูลเกล้าก่อนเอาล่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมไม่ทราบว่าขั้นตอนต่อไปเขาจะเคลียร์กันยังไงแต่กฤษฎีกาให้ความเห็นมาแบบนี้ก็ ก็จำเป็นต้องฟัง แต่จะทำตามหรือไม่อย่างไรเป็นเรื่องที่รัฐบาลก็จำเป็นจะต้องนำกลับไปคิดให้รอบคอบครับไม่งั้นปัญหาอาจจะตามมา